วันนี้เราจะลองนำเจ้ามอเตอร์ไซค์ตัวนี้มาทำลายพรางแบบง่ายๆกันดูครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Numodeler ครับ ปกติแล้วการทำลายพรางเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์จำพวกเทปบังพ่นหรือน้ำยากั้นสี ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีฝีมือในด้านการลงสีแบบไม่ต้องร่างไว้ก่อน หรือที่เราเรียกกันว่าการ paint แบบ freehand แต่วิธีที่ผมจะนำเสนอในวิดีโอนี้เนี่ยง่ายกว่านั้นมากนะครับ ก็คือไม่ต้องมีฝีมือมากขนาดนั้น แล้วก็ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมากมายด้วย มีแค่พู่กันอย่างเดียวก็สามารถทำได้แล้วครับ วิธีนี้ผมประยุกต์มาจากวิธีการทำลายพรางของคุณลินคอนไรท์ pro modeler ชาวต่างประเทศนะครับ โดยมีการดัดแปลงในส่วนของสีที่ใช้ และขั้นตอนการทำเล็กน้อย โดยถ้าใครอยากที่จะเข้าไปเยี่ยมชมผลงานของโปรท่านนี้ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ได้เลยครับ อันดับแรกผมรองพื้นด้วยสีดำเขม่าของไทโทนก่อน เพื่อเตรียมลงสีหลักในขั้นต่อไป โดยในขั้นตอนการรองพื้นนี้ไม่จำเป็นต้องรองพื้นด้วยสีทาเท่านั้นนะครับ จะใช้สีกระป๋องแทนก็สะดวกดีครับ ในการรองพื้นด้วยมือเนี่ยเราอาจจะต้องรองพื้นซ้ำกัน สองถึงสาม ครั้งนะครับ และถ้าหลังจากการรองพื้นเสร็จแล้ว มีจุดที่สีปิดไม่มิด แล้วจุดนั้นเนี่ยเป็นแค่พื้นที่เล็กๆแล้วก็ เราอาจจะไม่ต้องใส่ใจมากนักก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราจะมาลงสีหลักทับที่หลังอีกทีครับ เมื่อสีดำแห้งดีแล้ว ให้เริ่มลงสี vallejo Model Color Iraqi Sand ให้ทั่วตัวหุ่นได้เลยครับ ผมแนะนำว่าตามขอบหรือซอกของโมเดล เราอาจเว้นสีดำไว้บ้างให้เหมือนรอยคราบจางๆ โดยไม่จำเป็นต้องทาเก็บทั้งหมดก็ได้ แต่ไม่ควรเว้นไว้เยอะนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องลงสีเต็มในส่วนที่เป็นลายพราง ไม่อย่างนั้นเราก็อาจจะกลายเป็นว่าส่วนที่เป็นลายพรางเนี่ยจะดูเรียบร้อย แต่ส่วนที่เป็นสีแซนจะมีรอยเต็มไปหมด ซึ่งมันจะดูไม่สมดุลกันครับ แน่นอนว่าสี Iraqi Sand เป็นสีอ่อน เมื่อทาทับสีเข้มมากอย่างสีดำเนี่ยอาจจำเป็นต้องทา สองถึงสาม ชั้นเพื่อให้สีเต็ม โดยอาจทาให้สีเสมอกันเป๊ะก็ได้ หรือว่าจะทาให้มีรอยไม่เท่ากันบ้างก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ต้องระวังไม่ให้สีบางจุดเนี่ยดูบางเกินไป ไม่งั้นเนี่ยจะดูเละเอาได้ง่ายครับ เพราะว่าเรารองพื้นด้วยสีที่เข้มมาก ก่อนจะเริ่มทำลายพรางให้เราเตรียมพู่กันทั้งสามขนาดไว้ก่อน ได้แก่ หนึ่ง พู่กันขนาดเบอร์เล็กมาก สอง พู่กันกลมขนาดเล็ก และ สาม พู่กันแบนครับ เริ่มจากการนำสี vallejo Model Color ยู เอส Dark Green มาผสมน้ำเล็กน้อย จากนั้นนำพู่กันกลมขนาดเล็กมาจุ่มสี แล้วนำไปแตะลงบนโมเดลเพื่อเป็นการวาดขอบของลายพราง ด้วยการนำปลายพู่กันแตะไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ในขั้นตอนนี้เราอาจใช้วิธีถ่ายภาพโมเดล แล้วนำไปวาดลายพรางในโปรแกรมหรือแอปในมือถือก่อน เราค่อยนำมาทำสีจริงก็ได้นะครับ ระหว่างแตะสีไม่จำเป็นต้องทำให้มันเป๊ะมากนักนะครับ เพราะเราสามารถใช้สี Iraqi Sand มาเก็บขอบทีหลังได้ถ้าเกิดว่าเราต้องการ และถ้ารอยพู่กันของเรามันดูออกเป็นเหลี่ยมๆหน่อยก็คิดซะว่าคล้ายๆกับลายพรางดิจิตอลอะไรอย่างนั้นก็ได้ครับ พอลงสีด้วยพู่กันกลมแล้ว ให้เราใช้พู่กันขนาดเล็กลงสี vallejo Model Color ยู เอส Dark Green บริเวณเดียวกับที่ลงสีไว้ก่อนหน้า เพื่อให้ขอบลายพรางดูมีน้ำหนักที่หลากหลายมากขึ้นครับ พอขอบลายพรางแห้งแล้ว เราจะเปลี่ยนมาใช้สี vallejo Model Color Olive Drab กันนะครับ โดยเจ้าสีนี้เหมาะสำหรับการทำลายพรางของเรามาก เพราะตามสูตรของการทำลายพรางแบบนี้เนี่ย เราจะอยากให้ขอบเนี่ยเป็นสีเขียวเข้ม แล้วสีด้านในลายพรางเนี่ยให้เป็นสีเขียวออกเทาๆ ซึ่ง Olive Drab ของ vallejo เนี่ยตอบโจทย์นี้ได้ดีเลยครับ ให้เราผสมน้ำกับสีเขียว Olive เล็กน้อย โดยให้กะสัดส่วนประมาณ สี่ห้า ส่วนต่อน้ำหนึ่งส่วน จากนั้นให้นำพู่กันแบนมาค่อยๆจุ่มสี แล้วนำมาแตะบริเวณที่เราทำขอบไว้ โดยระวังไม่ให้สีปิดทับขอบจนหมดหรือเลอะออกมาเกินขอบครับ เวลาลงสีเราสามารถเอาพู่กันแบนแต้มสีไปเปียกนิดนึง มาป้ายลงบนผิวชิ้นงานให้คล้ายๆกับการเคลือบโมเดล แล้วปล่อยให้มันแห้งไปเอง โดยไม่ต้องลากพู่กันยาวๆก็ได้ครับ เหตุผลที่เราควรเลือกใช้พู่กันแบนในขั้นตอนนี้ก็เพราะว่า พู่กันแบนเนี่ยสามารถอุ้มสีได้ในปริมาณมากกว่า แล้วเวลานำไปลงสีก็จะเกิดรอยแปรงน้อยกว่าครับ ในขั้นตอนนี้ควรล้างพู่กันบ่อยๆนะครับ เพราะมันมักจะมีสีส่วนหนึ่งที่แห้งคาอยู่บนพู่กัน และทำให้สีที่ทาอาจไม่เรียบเนียน หรือมีผงสีที่เป็นเกล็ดๆค้างอยู่บนชิ้นงานก็ได้ครับ เมื่อสีที่เราทาลงไปในรอบที่หนึ่งแห้งแล้ว ให้เราลงสีซ้ำด้วยวิธีการลงสีเดิม โดยถือว่าเป็นการทารอบที่สอง โดยถ้าในรอบที่สองสีแห้งแล้วและยังมีจุดไหนที่ยังไม่เรียบร้อย ก็สามารถลงสีซ้ำในรอบที่สามได้อีกครับ และนี่ก็คือการทำลายพรางแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากครับ ถ้าใครรู้สึกว่าลายพรางนี้ยังดูโดดๆ หรือรู้สึกว่าส่วนขอบลายพรางยังมีจุดที่ดูแล้วมันสีเลอะมากเกินไป ก็สามารถใช้สีแซนมาตกแต่งในส่วนขอบเพิ่มเติมได้ หรือจะทำการ weathering เพื่อเพิ่มความสมจริงอย่างเช่นการ wash หรือการทำรอยถลอกเพิ่มก็ได้ครับ ในวิดีโอหน้าเราจะกลับมาคุยกันเรื่องพื้นฐานอย่างการเลือกใช้สี wash แล้วการเลือกใช้น้ำยา Panel Line Essence หรือน้ำยาตัดเส้นกัน ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ ไว้เจอกันในวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ